สวัสดีครับผมพบกับผมนายปอนปันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสร้างอะไรเล็กๆนิดหน่อยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างนะครับ ขอบคุณ FanArt ทั้งหมดด้วยนะครับ ที่ขึ้นมาบนจอณตอนนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับโอ้ยผมไม่เห็น FanArt มานานมากแบบ FanArt เยอะขนาดนี้มานานมากนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะส่ง FanArt บ้างก็สามารถส่งได้ทาง Discord ของผมนะครับ แล้วก็ Discord ISMP นะครับ แล้วก็ทาง Twitter นะครับที่ขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับ จะเป็นแฮชแท็กขึ้นไว้นะครับ ก็สามารถส่งทางนั้นก็ได้นะครับ พยายามจะเข้าไปดูบ่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมา ทำร้านขายของ ไม่เชิงร้านขายของจะเป็นร้านขายบริการมากกว่านะครับ เป็นร้านขายบริการวายทักตังขับผ่าน <laughs> โอเค ก็ร้านขายบริการนะครับ จะเป็นพวกขุดแร่นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เราไม่ค่อยขุดแร่กันเท่าไหร่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่หน้า concept design กันเลยครับ ไปเลย ปิ้ว โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า concept design แล้วนะครับ หน้าดีไซน์ concept design ก็คือ หน้าดีไซน์นะครับ ก็ เราจะมา เป็นร้านอย่างนี้นะครับ คือร้านเราอ่ะจะเป็นบริการขุดแร่นะครับ ก็เราก็จะมี rate อะไรราคาของเราจะเขียนไว้แล้วล่ะ เขียนไว้แล้วพวก rate ราคานะครับ ก็แรงบันดาลใจของร้านนี้นะครับ จะได้มาจาก สองรูปเลยครับ ได้มาจาก2รูปนี้นะครับ ก็คือรูปนี้ครับ รูปนี้ ผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้ผมจะไม่ได้ทำการซูม Photoshop นะ ก็อันเนี้ย ผมใช้เป็นอันนี้ผมเจอใน เน็ตนะครับ รูปนี้ เพราะว่า พออิงมาแปะพออิงหรือใครไม่รู้มาแปะใน Discord นะครับ ก็ผมก็เลยเอ้ยกะว่าจะทำคิดไว้นานแล้วกะจะทำสักอย่างหนึ่งแล้วก็อีกรูปหนึ่งครับ ถ้าใครรู้ก็จะรู้ว่าผมอ่ะเป็นแฟนโปเกมอนนะครับ แล้วในเกมโปเกมอนอ่ะ มันจะมีตัวนี้ครับ มันจะมีคนรับขุดแร่ รับขุดแบบว่าขุดฟอสซิลของโปเกมอนนะครับ ก็ผมก็เลยแบบเอ้ย เออว่ะ น่าจะไปใช้ในเซิร์ฟได้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เราไม่ค่อยขุดแร่นะครับ ตามที่เคยบอกไว้ เซิร์ฟเวอร์เราไม่ขุดแร่ ใช่ เซิร์ฟเวอร์เราโคตรขี้เกียจขุดแร่เลยครับ ผมกะเลยว่า งั้นเราก็ไปขุดแร่แทนเขาสิ โดยที่มี rate ราคาอะไรเงี้ย โอเค งั้น เราก็มาเริ่มดีไซน์ของเราดีกว่าครับ ร้านของเรานะครับ ผมก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็ตามที่ตัวเมื่อกี้เลย ตามตัวเมื่อกี้เลยนะ ผมก็จะเอาตัวผมอะยืนแป๊บนึงนะ ผมใช้บัตรนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก โอเค ไอ้ตัวผมต้องสีนี้สิ นี่ มองเห็นไหมมองเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสีเสื้อกัน อ่ะ สีดำแล้วกัน สีนี้ อ่ะ อันนี้วาดเป็น 2D นะ หรือจะวาด 3D วาด 3D แล้วกัน วาด 3D โอเค ปึ๊บ <laughs> โอเค เอาหนึ่งผมคลิ้นว่ะ <laughs> ผมขอลบก่อนนั่นนึง ไม่ศิลปะไม่มีถูกไม่ผิดนะครับแล้วก็แล้วแต่แล้ว เรื่องศิลปะอันนี้ก็ อยู่ที่การฝึกนะครับการฝึกวาดเพราะว่ามันมีคนเคยแบบว่าทักมาเรื่องแบบพี่วาดอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็มันอยู่ที่การฝึกครับอันนี้ก็ตัวผมแล้วกัน อันนี้เป็นตัวผมนะ ปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นตัวผม แล้วก็ตามรูปนี้นะตามรูปรูปนี้มันจะมีอะไรห้อยหลังนะครับแล้วก็จะมีร้าน เราเป็นสีอะไรดี สีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแล้วกัน จะได้มีความเป็นไม้ๆหน่อย เป็นน้ำตาล โอเคก็จะเหมือนเราไป ไอ้นี่มาเนาะแบกของแล้วก็จะมีกล่อง ไว้แบบพิมพ์เขาเรียกอะไรแบบว่า บริการแบบว่าเอาไว้ใส่ของนะครับไว้ให้เราบริการได้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ ขั้นต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ พื้นจะเป็นพื้นหินนะครับพื้นหิน ขอตั้ง layer ใหม่โอเคพื้นเราจะเป็น ร้านเราจะเป็นพื้นหินนะพื้นหิน พื้นหิน ประมาณนี้นะ ก็ ร้านเราจะประมาณนี้ไม่ร้านเราจะแบบ open หน่อยแล้วก็ คืออันเนี้ยเป็นแบบร้านใช่ปะแล้วพอ ไอเนี่ย พอตอนเราปิดร้านนะครับแบบว่า รับงด ผมจะรับเป็นคิวนะแบบว่ายังไงอะ รับเป็นคิวว่าเอ้ยร้านเราเปิด รับตอนนี้รับแค่นี้นะแล้วก็ถ้าไม่รับแล้วก็ปิดไป อะไรอย่างงี้ พอไม่รับตัวละครเราจะแบบ เปิดประตูมิติตรงเนี้ยเราจะให้มัน ลบเราจะให้ตรงเนี้ยหายไป ตรงเนี้ยหายไปแล้วก็ตัวละครเราอะ ที่อยู่ตรงนี้นะล่วงฟึบ ล่วงปุ๊บแล้วมันก็จะแบบมีไอเนี้ย เดี๋ยวนึงจะมีอันเนี้ยมาปิด อีกทีหนึ่งปึ้ง เป็น piston อะใช้ piston ดันแล้วก็พอมาไอ้นี่พอเปิดร้านนะครับก็ปึ๊บแล้วก็เอาตัวละครตัวเนี้ยเราอะ เด้งขึ้นมาตึ้ง อันนี้จะถ้าใครคิดไม่ออกก็จะเป็นคลิป ที่พลอยเคยไปแพงลุงเบสนะครับในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ก็อารมณ์จะประมาณนั้นนะครับก็ อันนี้คือคอนเซปต์คร่าวๆนะครับคอนเซปต์คร่าวๆในการที่เราจะไปทำกัน โอเคงั้น เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผม โอเคนะครับ โอเคนึกว่าจอใหญ่ไปโอเคนะครับก็อันนี้คือที่เราลองทำใน Minecraft ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่อันที่ผมบอกไว้ อันนี้ก็ตามรูปที่เคยแปะไอ้ที่ขึ้นไว้ก่อนหน้านี้ในดีไซน์ของเรานะครับ ก็จะมีแค่นี้เลยร้านผมจะตั้งไว้แค่นี้เลยเพราะว่าผมไม่ต้องการร้านให้ใหญ่ครับเพราะว่า มันเป็นบริการนิดเดียวโอ้ยทักตังขับผ่าน ก็แค่นี้เลยจริงๆเพราะว่าผมจะ เปิดรับลูกค้าน้อยแล้วก็ตั้งไว้เฉยครับเหมือน NPC เหมือนจะเหมือน ไอ้อันนั้นอะอะไรนะ ไอ้ trader นะครับเหมือนตัว trader นะครับแล้วก็ ข้างล่างเรานะครับก็จะมีทางลงด้วยงั้นเราแต่เราไม่ลงนะเพราะว่ามันจะเสียเวลาแล้วก็มากดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะทำการเก็บตัวละครอย่างเงี้ยครับมันจะเหลือแค่นี้ ก็คือจะไม่เหลือ ผมไม่ ตอนแรกกะว่าจะเอาอันนี้ออกไปด้วยแต่ว่าถ้าเราออกไปอะลูกค้าจะรับของคืนไม่ได้นะครับ ก็เลย เอาแค่ตัวละครเราหายไปก็พอแล้วก็เหมือนวางของตรงนี้ไว้เนี่ยเหมือนวางของตรงนี้ไว้ ผมว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า แล้วแต่เดี๋ยว แบบมันเสีย ก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน ก็ ไว้อย่างนี้แล้วกันเผื่อแบบ เดี๋ยวผมทำ quest เสร็จแล้วทำแบบบริการอะไรเสร็จแล้วปุ๊บแล้วผมมาทิ้งของไว้เนี่ยปุ๊บแล้วก็ลูกค้าก็ไม่รู้จะวันไหนมาหยิบก็อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็พอเราเปิดร้านแล้วก็ลงมาข้างล่างครับแล้วก็ ปุ๊บ จะไว้ทำอันเนี้ยว่าทำวันว่างครับวันแบบวันว่างๆค่อยทำนะครับแบบ ประมาณ2อาทิตย์เปิดครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยหรืออาทิตย์หนึ่งเปิดครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มหาที่สร้างใน ISMP เลยครับผม
เออถ้ามันหล่นลงมาโดนตรงนี้น่าจะตาย
อันนี้ทำอะไร
ตายวะทำที่เปลี่ยน villager ให้กลายเป็น ซอมบี้ villager
อืม
เราจะสตองกันแล้วล่ะได้เวลา เพราะว่าตัวทำแครอททองมันตายไปตัวหนึ่งก็เลยต้องมาทำใหม่
อืม
เอ้ยวัด
ตายได้ไง
ขึ้นอะไรวันนั้นเราอะ ฮะก็ไม่รู้ก็น่าจะที่พลอยสันนิษฐานไว้
สันนิษฐานไว้ว่า
สันนิษฐานไว้ว่า
ตือดือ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 ดือตือ
ต้องระวังโทษ ไม่ใช่
ตือฮะ
อะไรวะ
ก็ในมาตรามันจะไม่ที่มันจะพูดอย่างเงี้ยท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
<laughs>
ท่านสันนิษฐาน
ตื้อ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 
สรุปหนูตอนนั้นหนูสันนิษฐานอะไรนะอ๋อ NPC อะนะ
มันตื่นแล้วมันหัวกระแทกสับหลุก
อืมมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งตื่นมาหัวกระแทกจนตาย
ตื่นหัวกระแทก อือฮึ
<laughs> ฟังดูอนาถจังวะ
มันฟังดูแบบ
ไก่อันหนึ่งสองก็คือมันปีน scaffolding
ปันคงไม่นอนใช่ไหมใช่ไหม
ไม่นอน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 
ขึ้นมาแล้ว NPC ตัวเพื่อนมันปีนตามขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วโดนผลักลงไปทำให้โดน
คนดูสามคน
damage มันมีอยู่สองข้อเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นไปได้สุดก็คือแม่งน่าจะตกลงมาแล้วโดน damage อะไม่น่าไอ
เฟชเฟช
ตอนที่มันลุกขึ้นมามันก็โดน damage แต่มันไม่ได้โอกาสเยอะเท่าปีนไง
โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดไลมาติก้ากันโอเค ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ถือว่าร้านถือว่าเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ ต้องไปหาสมุดกับป้ายมาแปะเฉยๆนะ โอ้ผมไม่มีไรบล็อกเลยไม่เป็นไรหรอก โอเคทุบปุ๊บ อ้าวผมวางผิดว่ะ งั้นไม่เป็นไรเราเก็บได้เรามีวิธีแก้ปัญหาอยู่ ชึบโอ้โหมืดอย่างนี้มอนเกิดแน่ๆ โอเค แล้วเราก็ ไม่มีท็อตจริงดิ ไม่มีท็อตติดมาเลยเหรอ อันหนึ่ง มันมีคนอยู่แถวนี้เอ้ยล่วงลงลง ตกบันได อันหนึ่ง ฮัลโหล มีถ่านไหม ฮัลโหล มีถ่านไหม มีถ่านไหม
อะไรอ่ะเราได้ทานกันเหรอ
โอ้โอ้โอ้ยเสียงระเบิดเสียงระเบิด
เอ๊ะเสียงดังไปเหรอ
ใช่ฉันยังไม่ได้ปรับ ตั้งแต่ลง Windows ฉันยังไม่ได้ปรับ ใจเย็น
หายยัง
อ่ะฮะ ไหนขอทานทาน
หายยัง หายระเบิดยัง
ขอทานหน่อย
อะไรเนี่ย
ขอไปแค่7 อัน จะทำท็อตเฉยๆ ก็เดี๋ยว ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยอีกทีหนึ่งแล้วกันนี่ อ่ะ ปุ๊บเดี๋ยวตรงดินเราค่อยมาเกลี่ย เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยนะก็ร้านประมาณนี้ครับเพราะพอ เราจะเปิดใช้บริการครับแล้วก็ เดินมาข้างล่างโอ้ยมืดจัง ไปเลย ผมว่าว่างๆค่อยมาแต่งแล้วกัน ค่อยมาแต่งข้างล่าง ก็ กดปุ๊บเนี่ยเราก็จะดันขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมา งอ ได้แล้ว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  ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยว พวกป้ายอะไรเดี๋ยวผมมานั่งหามาแปะอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดู UI ที่ดูยันจบคลิปนะครับ ที่ <laughs> ขอบคุณที่ดูยันจบคลิปนี้นะครับ มันอาจจะเป็นอะไรที่เล็กๆมากที่เล็กๆมากนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามี FanArt อะไรตามที่บอกก็ตามมาต้นคลิปนะครับ สามารถส่งได้ทาง 3 ที่นะครับ ทาง Discord ISMP Discord ผมนะครับ แล้วก็ทาง Twitter นะครับ Twitter ก็ แฮชแท็กที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันทุกคนนะครับ แล้วก็ คลิปใหม่พวกคลิปใหม่พยายามจะอัพให้บ่อยที่สุดที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกไอ้สิ่งก่อสร้างใหญ่ๆอ่ะเห็นมีคนมาทักเยอะแหละ เดี๋ยวผม นานๆทำทีแล้วกันประมาณสัก 10 part หรือไม่ก็ 5 part ทำทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค งั้นผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน